เดี๋ยวพี่ภูครับเดี๋ยวจะพาออก G code กับทำความเข้าใจไฟล์ที่จะส่งให้ไปทดสอบกันนะครับ ไฟล์มันจะชื่อ Dragon 02 Head นะครับเปิดมาหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราปิด เส้น toolpath ไป ก็จะได้เป็นเส้นแบบนี้ครับ ไม่มีอะไรครับ ไฟล์มันมีแค่เนี้ย ลักษณะของมันก็คือ เราไม่ได้ขึ้น 3D แบบนี้แบบทั่วไป แต่เราจะเล่นที่ดอกกัด ฉะนั้นมันสำคัญที่การใช้ดอกกัดนะครับ ดอกเราจะใช้อยู่ 3 แบบคือเรา over 16 12 R6 แล้วก็ N มิล 2 หุนกับ 3 มิลนะครับ ถ้าไม่มีก็เอาที่มันใกล้เคียงแล้วเราออกสำหรับมันใหม่ พี่ภู ตกลงกันก่อนนะครับ อันนี้มันเป็นไฟล์ตัวอย่าง นะครับ มันเป็นของลูกค้าเก่า ผมจะให้พี่ภูไปลองกัดดูก่อน พี่ภูวงก็ลองกัดดูนะครับ 1 ตกลงกันก่อนว่าห้ามเอาไปแจก เอาไปเผยแพร่นะครับ ถ้านั้นก็ ลบทิ้งก็ได้ ถ้าไม่ถูกใจเรื่องนั้นก็ลบทิ้งให้ด้วย นะครับ ตกลงกันแล้วเนาะ ถ้าอยากได้เดี๋ยวผมเขียนให้ใหม่ เอางี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ไฟล์มันก็จะมาล้นๆแบบนี้นะครับ มีแค่เส้น แต่เวลาเรากัด ออกแล้วนะครับ มันก็จะ ดูเป็นมิติ ครับ มันก็จะดูเป็นมิติแบบนี้ นะครับ เห็นเป็นหัวมังกรขึ้นมา ลักษณะเวลาเราทำทั้งตัวมันก็จะเป็นคล้ายๆกัน อันนี้เป็นงานที่แกะให้ดูนะครับ เนี่ย คือแกะเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ คราวนี้เรามาดูขั้นตอนการทำความเข้าใจกับขั้นตอนการออกแบบงาน มี2มิตินะครับ เรา over อันแรกก็คือเดิน round over คือดอกที่ปลายมันแหลมๆอ่ะ เราเดินตามเส้นนะครับ ความลึกของมันคือ 6 มิล ครับ แล้วก็ผมออกไปที่ เดินลงครั้งเดียวเลย 6 มิล วิ่ง speed 2,000 นะครับ เครื่องพี่ภูน่าจะทำได้ คงดอกไม่หัก คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ใช้ค่านี้เลยก็ได้ โอเค เป็นกัดไม้หนา 10 มิลนะครับ ไม้ตัวนี้อยู่ที่ ขนาดไม้ 28 เซนคูณ 35 เซน นะครับ ผมแคลคูลเลตให้ดู แล้วก็เดินให้ดู เดินให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น เนี่ยครับเดินตามเส้นเลย มันก็จะเป็นรูปมังกรนี่แหละ แต่ว่ามันยังดูไม่เป็นมิติเท่าไหร่ ฉะนั้นเราก็คือจะต้องขุดพื้นที่รอบๆมันออก ด้วยการใช้ Area Clear นะครับ อันดับแรกผมใช้เป็นดอก Area Clear N มิล2หุ่น ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 2,000 ครับ เครื่องพี่ภูก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะเรากินลึกแค่ 3 มิล นะครับ คิดว่าเดินได้ ก็ calculate ให้ดู ตัวนี้ ถ้าเดิน 6 มิล มันก็จะกัด เนี่ยฮะ ประมาณนี้ แต่ว่าตอนขอบๆนี่มันก็จะมี ที่ดอก 6 มิลเดินไม่ได้ เราก็จะใช้ดอก 3 มิลเข้ามาช่วยนะครับ ก็ความเร็วเท่ากันนะครับพี่ วิ่ง 2,000 ครับ แล้วก็กินลึก 3 มิลก็น่าจะไม่หัก เนี่ยครับ เวลาเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นหัวมังกรลอยขึ้นมา ถ้าเป็นตัวก็จะลอยขึ้นมาทั้งตัวครับทั้งหัวทั้งตัว โอเคครับ ก็การออกทูก็จะมีแค่นี้ อันนี้เราก็ไป save ครับ save อันดับแรกเลือกโปรไฟล์ไอ้ round over เนี่ยครับ พอเลือกเข้ามาเราก็ save นะครับ สมมติผม test เป็น 01 เป็น test 01 ก็กด save เลือกทีละตัวครับ แล้วก็เป็น แล้วก็ test 02 ไปเรื่อยๆ ก็แล้วแต่พี่ภูจะตั้งชื่อนะฮะ แต่อย่าลืมว่าออกให้มันตรงกัน ครับ ก็เสร็จก็ close ก็มีแค่นี้ครับ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็ถาม ไปลองกัดดูนะครับ ลองกัดดูว่ามันใช้ได้ไหม อันนี้เป็นไม้อัด แต่ว่าประตูจริงก็ลงแค่นี้แหละครับ 6 มิลก็ลอยขึ้นมาเหมือนกัน โอเคครับ งั้นแค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับพี่โพ